สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพรวมเศรษฐกิจกันค่ะ ผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญจาก 3 แห่ง กรุงศรี พาย แล้วก็หยวนต้าค่ะ เพื่อให้นักลงทุนเห็นภาพใหญ่ ๆ แล้วก็ปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตากันนะคะ
ค่ะผมเราจะมาดูกันว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้เป็นยังไง มีอะไรขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลัง แล้วแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขามองเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างนะครับ จะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนกันค่ะ
ค่ะ เริ่มที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเซ็ตก่อนเลยไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ เอาภาพรวมเซตก่อนเลยนะครับ ทั้ง 3 ค่ายกรุงศรีพายหยวนต้าเนี่ยมองค่อนข้างไปทางเดียวกันครับ ว่าตลาดยังซึมๆอยู่ แนวโน้มเป็นลักษณะ sideways หรืออาจจะค่อยๆ ลง sideways down ที่เรียกกันนะครับ กรุงศรีนี่ให้แนวรับสำคัญไว้แถวๆ 1105 จุด ส่วนหยวนต้าเขามองว่ายังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม รอดูว่าจะเบรกไปทางไหน
อืม กรอกสามเหลี่ยม
ครับที่เห็นชัดๆ เลยคือปริมาณการซื้อขายครับเบาบางมาก อันนี้ทั้งกรุงศรีทั้งพายชี้ตรงกันเลยว่ามันสะท้อนความไม่มั่นใจของนักลงทุนได้ค่อนข้างดีครับ
ความไม่มั่นใจนี่มาจากไหนเป็นหลักคะ พอจะชี้ชัดได้ไหมคะ
อ๋อครับ ปัจจัยกดดันหลักๆ ที่โบรกเกอร์ส่วนใหญ่มองคล้ายๆ กันเลย มีอยู่สัก 3 เรื่องใหญ่ ๆ ครับ
สามเรื่องหลักๆ เลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกเลยก็การเมืองในบ้านเรานี่แหละครับ ความไม่แน่นอนเรื่องปรับครม อันนี้กระทบนโยบายโดยตรง
อืม ค่ะ
2 ก็คือเรื่องภาษีการค้ากับสหรัฐ อันนี้ยังไม่ชัดเจนเลยว่าจะกระทบเราแค่ไหน
ค่ะ ยังคาราคาซังอยู่
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ตะวันออกกลางยังตึงเครียดอยู่เลย อันนี้กระทบราคาน้ำมันเต็มๆครับ สรุปง่ายๆ คือปัจจัยบวกใหม่ๆ มันยังไม่ค่อยมีเข้ามา แต่ปัจจัยลบความไม่แน่นอนเนี่ยมันรออยู่เยอะเลย อย่างที่พายเขาวิเคราะห์ไว้เลยครับว่ามันทำให้นักลงทุนภาคธุรกิจวางแผนลำบาก
อืม จริงด้วยค่ะ
ที่สำคัญหยวนต้ายังกังวลเรื่อง stagflation ด้วยนะครับ คือเศรษฐกิจชะงักแต่เงินเฟ้อสูง อันนี้โจทย์ยากเลย
ค่ะ เมื่อกี้พูดถึงปัจจัยภายนอกอีกเรื่องที่ทุกคนจับตาเลยคือประชุมเฟดคืนนี้ใช่ไหมคะ มุมมองสามค่ายว่าไงบ้างคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้ตลาดให้ความสำคัญมาก ทั้ง 3 โบรกเกอร์คาดตรงกันครับว่าเฟดน่าจะคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมคืนนี้ แต่สิ่งที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยคือ dot plot ครับ ไอตัวแผนภาพคาดการณ์ดอกเบี้ยของกรรมการเฟดอะครับ
อ๋อค่ะ ที่ดูว่าจะลดกี่ครั้ง
ใช่ครับ ตอนนี้ตลาดก็คาดกันว่าจะลดสัก 2 ครั้งในปีนี้ แต่ว่าท่าทีประธานเฟดเองเนี่ยก็น่าจะยังระมัดระวังอยู่ อาจจะยังตึงๆหน่อยเพราะยังห่วงเงินเฟ้อ บวกกับความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังสูง สรุปคือเฟดรอบนี้ไม่น่าจะเป็นปัจจัยบวกใหม่ๆให้ตลาดในระยะสั้นครับ
เข้าใจค่ะ กลับมาที่ประเด็นภาษีการค้ากับสหรัฐที่ยังคาราคาซังอยู่ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งความไม่แน่นอนสำคัญเลยนะคะ
คัญมากครับ กระทบแผนลงทุนแผนส่งออกโดยตรงเลย ความชัดเจนคือสิ่งที่รอคอยกัน พายให้มุมมองน่าสนใจนะครับว่าถ้าไทยเจรจาแล้วโดนภาษีไม่สูงมากนัก แบบว่าสัก 10%เนี่ย อาจจะดีกับพวกนิคมอย่างอมตะ WHA นะครับ เพราะอาจจะดึงการลงทุนย้ายฐานเข้ามาได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ หรือพวกส่งออกบางตัวที่ราคาลงไปเยอะแล้ว อย่าง TU ITC ก็อาจจะฟื้นได้ถ้ามันชัดเจนออกมา กรุงศรีก็มองคล้ายๆกันว่าถ้าจบเร็วก็เป็นบวก แต่หยวนต้าก็เตือนว่าความไม่แน่นอนเรื่องนี้ มันโยงไปถึงการตัดสินใจของเฟดด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะมันกระทบเศรษฐกิจโลก
ค่ะ แล้วถ้ามองเข้ามาที่เศรษฐกิจในประเทศเราเองล่ะคะ ทั้งเรื่องส่งออกมาตรการกระตุ้นต่างๆ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
การส่งออกดูจะมีสัญญาณชะลอตัวครับไผ่เขาคาดว่าน่าจะชะลอตามเศรษฐกิจคู่ค้าอย่างญี่ปุ่น และก็สต็อกโลกที่เริ่มสูงขึ้น กรุงศรีก็บอกว่าต้องรอตัวเลขส่งออกเดือนพฤษภาที่จะประกาศวันนี้ แต่ข้อมูลสิงคโปร์ก่อนหน้าก็ชี้ไปทางชะลอตัวเหมือนกัน
ต้องรอดูตัวเลขจริง
ค่ะ ส่วนมาตรการกระตุ้นในประเทศ แม้จะมีประชุมจัดสรรงบ หรือมีโครงการอย่างเที่ยวไทยคนละครึ่ง ที่พายกับหยวนต้าพูดถึง แต่ปัญหาคือการเบิกจ่ายงบมันยังช้า บวกกับความไม่แน่นอนทางการเมืองอีกทำให้มาตรการยังไม่ได้ส่งผลเท่าที่ควรครับ กรุงศรีถึงกับมองว่าการฟื้นตัวของหุ้นกลุ่ม domestic play ช่วงนี้อาจจะเป็นแค่ technical rebound คือดีดตัวทางเทคนิคสั้นๆ เท่านั้นเอง
ฟังดูเหมือนภาพรวมจากทั้ง 3 ค่ายจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แต่ในรายละเอียดน่าจะมีความเห็นหรือกลยุทธ์ที่ต่างกันอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลย แม้มองภาพใหญ่คล้ายกัน แต่กลยุทธ์ลงทุนต่างกันพอสมควร อย่างพายเนี่ยจะค่อนข้างระวังกลุ่มบริโภค ท่องเที่ยว อาจจะเพราะมองว่ากำลังซื้อยังเปราะบางจริง ๆ แล้วก็มองพลังงานเป็นแค่เก็งกำไรสั้นๆ แต่กลับไปสนใจกลุ่มนิคม ถ้าเรื่องภาษีชัดเจน แถมยังวิเคราะห์เจาะลึกรายตัวกลุ่มอาหารอย่าง AU เทียบกับมากุโระด้วยนะครับ
อ๋อ มีเปรียบเทียบรายตัวด้วย
ครับ ส่วนกรุงศรีแม้จะมอง domestic rebound เป็นแค่เทคนิค แต่ก็ยังเลือกหุ้นใหญ่อย่าง BDMS BCP Centel KTB อาจจะมองว่าพื้นฐานระยะยาวยังดีกว่า ขณะที่หยวนต้าดูจะเน้นปลอดภัยไว้ก่อน เตือนกลุ่มอสังหา แนะนำเล่นรอบปันผลมากกว่า ชี้ว่าพลังงานอาจจะฟื้นสั้นๆ วันนี้เราก็แนะนำพวก structure note ที่อิงกับมุมมองแบบ bearish คือมองว่าตลาดยังไม่น่าขึ้นแรงๆ เร็วๆ นี้ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ สรุปได้ว่าตลาดหุ้นไทยยังคงเผชิญกับความท้าทาย ความไม่แน่นอนค่อนข้างสูง ทั้งจากปัจจัยนอกประเทศแล้วก็ในประเทศเอง นักลงทุนคงต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิด แล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนช่วงนี้นะคะ
ครับผม แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในวันที่ปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้มันผันผวน แล้วการเมืองในประเทศก็ยังไม่แน่นอนอยู่เนี่ย อะไรคือเครื่องยนต์สำคัญที่เราสร้าง หรือปรับปรุงจากภายในประเทศเองได้จริง ๆ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปข้างหน้า โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยนอกอย่างเดียว อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดกันต่อครับ